เอาแล้วค่ะ ผู้หญิงคนไหนมีบ้าง พีเค ประกาศเผยสาวคนต่อไปที่จะทำให้ตนหลงนั้นต้องมี 3 ข้อดังต่อไปนี้ เผยใครมีเตรียมต่อคิว 3 ข้อที่พีเคหลงหนักมาก ใครมีรีบแสดงตัวด่วนหลงหัวปักหัวปั๊ม พีเค ปิยวัฒน์เผย 3 ข้อนี้คือผู้หญิงที่ตนว่าใช่เลยสื่อดังบันเทิงเปิดคุณสมบัติ 3 ข้อของนางแบบสาวชาวเวียดนามที่พิธีกรหนุ่มคนดังอย่าง พีเค ปิยวัฒน์ออกปากยอมรับด้วยตนเอง ผ่านการสัมภาษณ์ล่าสุดว่าทำให้เจ้าตัวหลงหนักมาก และคิดเอาไว้ว่าหากต้องหย่าก็หวังให้คนนี้คือคนที่ใช่ ซึ่ง 3 ข้อทันใจ พีเค นั้นมีว่า 1. มารยาทดีนอบน้อม 2. อ่อนหวาน 3. take care และ support เอาละค่ะท่านผู้ชมคะนั่นก็คือเรื่องราวความเคลื่อนไหวของทางฝั่ง พีเค ปิยวัฒน์นะคะ แต่จะเป็นความจริงอย่างที่พูดหรือไม่นั้นเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารของดาราที่ท่านผู้ชมชื่นชอบของช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะ ดิฉันจะอยู่ตรงนี้และอัปเดตข่าวสารให้ท่านผู้ชมได้รับทราบทุกวันค่ะ